สวัสดีครับ พบกับรายการ Money Journey ภาพแรกในหัวคุณตอนนี้คือบิลค่าใช้จ่ายที่กองอยู่บนโต๊ะ บิลไฟสูงกว่าที่คิด ค่าเน็ตขึ้นโดยไม่รู้ตัว มือถือมีค่าบริการเพิ่มมาเงียบๆเดือนละหลายร้อย รวมแล้วเงินเดือนแทบไม่เหลือให้ใช้ปลายเดือน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับครอบครัวจำนวนมาก ผมอยากชวนคุณนั่งลง ตั้งสติ แล้วเปิดไฟฉายส่องรายจ่ายคงที่ทุกบาทที่คุณจ่ายทุกเดือน ภารกิจสัปดาห์แรกไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือฐานรากที่จะช่วยให้คุณยืนได้ตลอดทั้ง 30 วัน ทำไมเรื่องนี้ถึงกระแทกใจ เพราะรายจ่ายคงที่กินสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือน ค่าเช่า ค่าไฟ ค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์ ประกัน ค่าสมาชิกที่สมัครทิ้งไว้ ทั้งหมดนี้ไม่เคยถามเราว่าพร้อมหรือไม่ มันหักอัตโนมัติทุกเดือน เราเหมือนคนที่วิ่งบนสายพาน หยุดไม่ได้ คนที่เสียคือพนักงานกินเงินเดือนที่ไม่กล้าทำอะไรกับรายจ่ายเหล่านี้ เพราะเชื่อว่ามันปรับไม่ได้ ในขณะที่คนที่ได้คือบริษัทที่ดูดเงินเราไปทุกเดือนแบบต่อเนื่อง วันนี้ผมจะพาไปลงมือ 3 ขั้นตอนที่ทำได้ทันที ขั้นแรก รวบรวมบิลทั้งหมดในรอบเดือน ใส่ลงตารางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าเน็ต ค่าไฟ มือถือ ค่าประกัน อย่าให้หลุดแม้แต่บิลเดียว เขียนตัวเลขจริง ไม่ใช่ประมาณการ เพราะสมองเรามักลดทอนความจริงให้น้อยกว่าที่จ่ายจริง ขั้น 2 เลือกสิ่งที่ไม่จำเป็นที่สุดตัดทิ้งทันที ไม่ลังเล ไม่ผลัดวัน เช่นค่าสมาชิกสตรีมมิ่งซ้ำหลายเจ้า ค่าบริการที่ไม่ได้เปิดใช้เกิน 2 เดือน บัตรฟิตเนสที่แทบไม่เคยไป เงินที่หายไปตรงนี้เมื่อรวมทั้งปีมีค่าเป็นหมื่น ขั้น 3 ตั้งเป้าลดรายจ่ายคงที่อย่างน้อย 10%ใน 7 วัน ถ้าค่าเช่าแตะ 12,000 ค่าเน็ตบ้านพัน ค่าโทรศัพท์1,500ค่าไฟเฉลี่ย 2,000 รวมกันคือ 16,000 เป้าหมายคือต้องลดให้ได้อย่างน้อย 1,600 บาทในสัปดาห์แรก ตอนนี้หลายคนอาจรู้สึกเหมือนโดนกด เพราะคิดว่าตัดอะไรไม่ได้แล้ว แต่ผมอยากให้เห็นภาพอีกด้าน ทุกครั้งที่คุณตัดออกหนึ่งรายการ เท่ากับคุณได้ขึ้นเงินเดือนตัวเองทันที แบบไม่ต้องรอเจ้านายอนุมัติ ลองนึกภาพถ้าลดค่าสมาชิกสตรีมจาก 2 เจ้าเหลือเจ้าเดียว ได้คืนเดือนละ 250 บาท ถ้ารวมแพ็คมือถือกับครอบครัว ได้คืนอีก 300 ถ้าย้ายวันจ่ายประกันไปจ่ายรายปีแทนรายเดือน ลดค่าธรรมเนียมไปอีก 500 รวมกันนี่คือ1,000 บาทที่กลับมาอยู่ในกระเป๋าโดยไม่ต้องทำงานเพิ่ม จุดหักเหอยู่ตรงนี้ หลายคนฟังแล้วบอกตัวเองไม่มีพลังต่อรอง แต่เรื่องจริงคือบริษัทโทรค่ายมือถือ บริษัทเน็ต บริษัทบัตรเครดิต มีแพ็กเก็บไว้สำหรับลูกค้าที่ขอเลิกสัญญา เขาไม่โฆษณา เขาไม่บอกใคร แต่ถ้าคุณยืนยันตัด เขาจะเสนอโปรที่ถูกลงให้ทันที เพราะเขาต้องการเก็บคุณไว้ นี่คือไพ่ที่คุณถืออยู่ แต่คุณไม่เคยหยิบมาใช้ ผมอยากชวนให้คุณลองทำภารกิจเล็กคืนนี้เลย ก่อนนอนหยิบมือถือ เปิดแอปธนาคาร กดดูรายการตัดอัตโนมัติย้อนหลัง 3 เดือน เขียนออกมาทีละบรรทัด คุณจะเห็นตัวเลขที่วิ่งหายไปโดยไม่รู้ตัว พรุ่งนี้เช้า โทรหาผู้บริการหนึ่งเจ้า เริ่มจากค่ายมือถือหรือเน็ตบ้าน ถามหาวิธีลดรายจ่าย ขอโปรพิเศษ ขอแพ็กเก็บลูกค้า ลองพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ผมกำลังพิจารณายกเลิก ขอโปรที่คุ้มกว่านี้หน่อยครับ แล้วจดผลลัพธ์ไว้ ทำเพียง2ก้าวนี้ คุณจะเห็นว่าภารกิจเอาตัวรอดค่าใช้จ่ายไม่ได้ไกลเกินไป ผมสัญญา ถ้าคุณทำครบ 7 วัน เงินที่คุณเคยปล่อยให้ไหลออกไปเอง จะเริ่มหยุด และคุณจะมีแรงใจเดินต่อในสัปดาห์ถัดไป นี่คือแค่จุดเริ่มต้นของซีรีส์ 30 วันเอาคืน ได้ประโยชน์จากตอนนี้ ฝากกดติดตามช่อง Money Journey แล้วพบกันในตอนต่อไป เราจะไปต่อที่การต่อรองแพ็กเน็ตและค่าไฟ เพื่อกดค่าใช้จ่ายลงอีกชั้น สวัสดีครับ พบกับรายการ Money Journey คุณเคยรู้สึกไหมว่า ค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟ มันไม่หยุดขึ้นเลย เดือนก่อนจ่าย1,500เดือนนี้บวกค่าบริการเพิ่มเฉยๆ บางบ้านบิลไฟทะลุ 2,500 ทั้งที่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่าเดิม ภาพที่เกิดขึ้นคือ เงินหายไปต่อหน้าแบบไม่มีทางเลือก ลองคิดตามผม หากคุณปล่อยทุกอย่างเป็นแบบนี้ เงินที่เสียไป 1 ปีอาจเกิน 10,000 แล้วคนที่ได้เงินไปคือใคร บริษัทบริการขนาดใหญ่ ในขณะที่คนเสียคือคุณและครอบครัว หลายคนเชื่อว่าค่าไฟ ค่าเน็ต หรือค่าโทรศัพท์ต่อรองไม่ได้ แต่ความจริงคือคุณมีสิทธิเต็มที่ คุณไม่เคยถูกสอนให้ใช้สิทธินี้เลย วันนี้ผมจะพาคุณลงสนามโทรจริง คุยจริง ต่อรองจริง ก้าวแรกเตรียมข้อมูล บิลล่าสุดของคุณ ราคาเต็มที่จ่ายทุกเดือน แล้วหาโปรคู่แข่งที่ถูกกว่า ใส่เลขลงไปชัดเจน ตัวอย่าง ค่าเน็ตบ้านปัจจุบันจ่าย 1,000 บาท คู่แข่งเสนอความเร็วเท่ากัน 750 บาท ช่องว่างตรงนี้คือไพ่ในมือคุณ ก้าว2โทรหาค่ายเน็ต พูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ผมกำลังพิจารณายกเลิก ขอแพ็คที่คุ้มกว่านี้ครับ อย่าอ้อมค้อม คนรับสายจะส่งต่อคุณไปฝ่ายเก็บลูกค้า ตรงนี้เองที่มีโปรที่ไม่ถูกโฆษณา บางคนได้ลดทันทีเดือนละ 200ถึง500 บาท ก้าว3ทำซ้ำกับค่ายมือถือ ตรวจสอบปริมาณ Data ที่คุณใช้จริง ถ้าใช้ไม่ถึง 10 กิก ไม่ต้องจ่ายแพ็ก 30 กิก โทรไปบอกว่าคุณต้องการลดค่าใช้จ่าย ให้ปรับแพ็คลงตามการใช้งานจริง หลายคนได้ลดราว 300 ต่อเดือน เรื่องค่าไฟคุณไม่มีสิทธิ์ขอลดราคาโดยตรง แต่คุณมีวิธีเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้เลขในบิลลดลงทันที วิธีแรกคือย้ายกิจกรรมที่กินไฟหนัก ไปอยู่ช่วงที่ค่าไฟถูก เช่น ซักผ้า รีดผ้า ชาร์จอุปกรณ์ วิธีที่ 2 คือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แอบกินไฟตลอดเวลา เช่น ปลั๊กทีวี กล่องเน็ต ตู้ชาร์จ วิธีที่ 3 คือเช็คจุดรั่วไฟ ถ้าบ้านคุณมีกำลังไฟฟ้าไหลโดยที่ไม่ได้ใช้งาน ค่าไฟจะพุ่งแบบไม่มีเหตุผล คนที่ได้คือคุณและครอบครัวที่เหลือเงินทุกเดือน คนที่เสียคือบริษัทที่ไม่ได้เก็บเงินส่วนเกินไป ข้อเท็จจริงนี้ช่วยให้คุณเห็นว่า คุณไม่ได้ไร้ทางเลือก คุณมีสิทธิ คุณแค่ยังไม่ได้ลงมือ ผมอยากชวนคุณลงมือคืนนี้เลย หยิบมือถือ เปิดสายไปค่ายมือถือ หรือเน็ตบ้าน เลือกหนึ่งเจ้า เริ่มคุยทันที ไม่ต้องรอสิ้นเดือน ไม่ต้องรอวันหยุด จดผลลัพธ์ไว้ ไม่ว่าจะได้โปรหรือไม่ได้ก็ตาม สิ่งที่คุณได้คือประสบการณ์จริงในสนามจริง คุณจะรู้สึกเหมือนถูกกดเมื่อต้องคุยกับพนักงาน เขาจะพยายามบ่ายเบี่ยง แต่ถ้าคุณยืนหยัดด้วยเลขที่เตรียมไว้ เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้ คุณกำลังใช้สิทธิของคุณ ไม่ใช่ขอร้อง ผมอยากบอกคุณว่า ถ้าคุณทำตามภารกิจนี้ คุณกำลังเพิ่มเงินเดือนให้ตัวเอง โดยไม่ต้องทำงานเพิ่ม เดือนละ1,000ถึง1,500ที่กลับเข้ามาในกระเป๋า เมื่อรวม1ปีคือเงินก้อนที่ช่วยลดภาระใหญ่ได้ นี่คือภารกิจตอนที่ 2 ของซีรีส์เอาตัวรอดค่าครองชีพ 30 วัน เราเริ่มจากตัดรายจ่ายคงที่ ตอนนี้เราต่อรองกับผู้บริการ สัปดาห์นี้คือช่วงที่คุณจะเห็นผลเร็วที่สุด ได้ประโยชน์จากตอนนี้ ฝากกดติดตามช่อง Money Journey แล้วเจอกันตอนหน้า ผมจะพาคุณเข้าไปในครัวและซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อบอกสูตรซื้อของเข้าบ้าน ที่ทำให้จ่ายน้อยลงอย่างเห็นตัวเลข
สวัสดีครับ พบกับรายการ Money Journey ภาพที่คุณเห็นในหัวตอนนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่คนแน่นทุกแถว รถเข็นเต็มไปด้วยของกิน ของใช้ ทุกคนเดินออกมาพร้อมบิลยาวเกือบครึ่งแขน ยอดรวมแต่พันกว่าบาท ทั้งที่ของในรถเข็นไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก ราคาของกินพุ่งขึ้นเงียบๆทุกสัปดาห์ ข้าวสารขึ้นถุงละ150 บาท ไข่แพงขึ้น 10 บาทต่อแผง เนื้อสัตว์ขยับทุกเดือน สำหรับครอบครัวไทย รายจ่ายอาหารกับของใช้ คือก้อนใหญ่ที่สุดของค่าใช้จ่ายทั้งเดือน ค่าเช่าและค่าน้ำไฟตัดออกได้ยาก แต่ค่าอาหารนี่แหละที่กลืนเงินแบบรายวัน เงินหายไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผลักรถเข็นไปจ่ายเงิน ใครได้ใครเสีย คนที่ได้คือห้างและแบรนด์ใหญ่ที่ตั้งราคาเพิ่มแบบเนียน คนที่เสียคือคุณที่ต้องจ่ายทุกวัน ไม่มีทางเลือก หนีหิวได้ ภาพนี้สะเทือนใจ เพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว ทุกบ้านต้องกิน วันนี้ผมจะพาคุณเจาะโต๊ะกินข้าวทางบ้าน แล้วเปลี่ยนวิธีซื้อของเข้าบ้านใหม่ ให้จ่ายน้อยลง แต่ยังอิ่มครบทุกมื้อ เริ่มจากหลักง่ายที่สุด PPP หรือราคาต่อหน่วย หยิบอะไรก็ต้องคิดเป็นต่อหน่วยทันที ข้าวสาร 5 กิโลกรัมถุงละ 150 บาท เท่ากับ 30 บาทต่อกิโลกรัม ถ้าร้านข้างๆ ขายถุงใหญ่ 10 กิโลกรัม 400 บาท นั่นคือ 40 บาทต่อกิโลกรัม คุณอาจเผลอคิดว่าถุงใหญ่คุ้มกว่า แต่จริงๆ ถุงเล็กถูกกว่า การคิดต่อหน่วยช่วยเปิดตาให้คุณไม่หลงกลป้ายโปรโมชั่น ต่อมาคือการตั้งเพดานราคาที่รับได้ในแต่ละชนิด เช่น ไข่ไก่ไม่เกิน 4 บาทต่อฟอง น้ำมันพืชไม่เกิน 50 บาทต่อลิตร เมื่อคุณมีเพดานอยู่ในหัว คุณจะรู้ทันทีว่าของตรงหน้าควรซื้อหรือเลื่อนออกไป การตั้งเพดานทำให้คุณเป็นคนกำหนดเกม ไม่ใช่เดินตามราคาที่เขาตั้ง หลายคนพลาดตรงไม่วางเมนูล่วงหน้า ผลคือซื้อของตามใจแล้วเหลือทิ้งในตู้เย็น วิธีแก้ง่ายมาก เขียนเมนูหมุนเวียน 2 สัปดาห์ โปรตีน 3 ชนิด ผัก 5 ชนิด ผลไม้ 2 อย่าง คุณจะรู้ทันทีว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วซื้อเท่าที่ต้องใช้ ลดการทิ้ง ลดค่าใช้จ่าย วิธีถัดมาคือการทำอาหารชุดใหญ่ แล้วแบ่งเก็บ ใช้วันอาทิตย์ทำอาหาร 2-3 เมนู เก็บช่องแข็งไว้ พอถึงวันทำงานแค่เอามาอุ่น คุณไม่ต้องพึ่ง Delivery ทุกเย็น ค่าอาหารที่เคยวันละ 300 จะลดลงเหลือ 150 บางคนฟังแล้วรู้สึกกดดันว่าไม่มีเวลาทำอาหาร แต่ผมอยากบอกว่า เวลาที่คุณใช้สั่งอาหาร คอยไรเดอร์ คอยจ่ายเงิน เท่ากับเวลาที่คุณใช้ทำอาหารง่ายๆ เองได้เหมือนกัน ต่างกันที่เงินหายไปหรือเงินอยู่กับคุณ ตอนนี้ขอเฉลยอีกมุมที่หลายคนไม่เคยคิด ซูเปอร์มาร์เก็ตมักวางสินค้าขนาดใหญ่ให้ดูเหมือนคุ้ม แต่ถ้าคุณเทียบต่อหน่วยกลับแพงกว่า ของแถมที่แถมมาไม่มีค่าเท่าที่คุณเสียไป กลยุทธ์นี้ทำให้คุณจ่ายแพงโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณเริ่มหยิบเครื่องคิดเลขหรือใช้มือถือคำนวณก่อนหยิบ คุณกำลังเปลี่ยนเกมให้กลับมาที่มือคุณ ภารกิจสัปดาห์นี้มี 3 ก้าวที่ทำได้ทันที ก้าวแรก ทำลิสต์ของใช้หลัก10รายการที่บ้านคุณต้องมีทุกเดือน ใส่ราคาปกติและเพดานที่คุณยอมรับได้ ก้าว2ไปซื้อของตามลิสต์เท่านั้น ห้ามหยิบตามอารมณ์ ใช้ตารางในไฟล์ที่ผมให้ไปใส่ราคาต่อหน่วยไว้ทุกครั้ง ก้าว3จัด1วันในสัปดาห์เป็นวันไม่มีรายจ่ายอาหารนอกบ้าน ทำกินเองทั้งหมด เก็บบิลก่อนหลังแล้วจดลงสมุด คุณจะเห็นความต่างชัดเจน ใครที่ทำตามครบคุณจะเห็นว่าเงินที่เคยไหลออกกับค่าอาหารลดลงทันตา เงินที่เหลือสามารถนำไปโปะหนี้ หรือเก็บเป็นกองทุนฉุกเฉินได้ นี่คือภารกิจตอนที่ 3 ของซีรีส์ เอาตัวรอดค่าครองชีพ 30 วัน เราเริ่มจากตัดรายจ่ายคงที่ ต่อด้วยต่อรองค่ายบริการ และวันนี้เราได้เปลี่ยนวิธีซื้อของเข้าบ้านใหม่ ให้จ่ายน้อยลง แต่ยังอิ่มครบทุกมื้อ ได้ประโยชน์จากตอนนี้ กดติดตามช่อง Money Journey และพบกันตอนหน้า ผมจะพาคุณไปแก้ค่าเดินทางและไลฟ์สไตล์ เพื่อให้คุณอยู่รอดโดยไม่เจ็บตัว
สวัสดีครับ พบกับรายการ Money Journey ลองหลับตาแล้วนึกภาพบิลค่าเดินทางของคุณทั้งเดือน ค่าเติมน้ำมันเต็มถัง4ครั้งหมดเกือบ 5,000 ค่าโดยสารขนส่งสาธารณะรวมแล้วเกิน 2,000 ค่า Delivery อีก 2,000 กว่าบาท บางบ้านมีค่าน้ำอัดลม กาแฟแก้วละ100ทุกวัน รวมกันคือเงินที่หายไปโดยไม่รู้ตัว ยอดนี้สูงกว่าค่าเช่าบ้านของหลายคน นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปในสังคมเมือง ค่าเดินทางและค่าไลฟ์สไตล์กลายเป็นก้อนใหญ่ที่กดเงินเดือนคุณลงทุกเดือน ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะมันไม่ใช่เรื่องหรูหรา แต่เป็นค่าใช้จ่ายประจำวันที่สั่งสมจนกลายเป็นภาระ ถ้าตัดไม่ได้ คุณต้องจ่ายทุกวัน ทุกสัปดาห์ ผลคือเงินสะสมเหลือน้อยลงทุกเดือน ใครเสียคือคุณและครอบครัวที่เงินหายไปกับค่าเดินทาง ค่า Delivery ค่ากาแฟ ใครได้คือผู้บริหารรถโดยสาร บริษัทน้ำมัน และแพลตฟอร์มส่งอาหารที่รับเงินไปทุกคำสั่งซื้อ วันนี้ผมจะพาคุณลงรายละเอียด วิธีลดค่าเดินทางและค่าไลฟ์สไตล์โดยไม่ทำให้ชีวิตพัง ก้าวแรก จัดตารางเดินทางรวมธุระให้เสร็จในทริปเดียว ถ้าคุณขับรถไปที่เดียวต่อหนึ่งงาน คุณจะจ่ายค่าน้ำมันเกินจริงทุกเดือน เปลี่ยนเป็นรวมหลายธุระในเส้นทางเดียว แค่ปรับสัปดาห์ละครั้ง คุณจะลดน้ำมันได้เกิน 20% 92 คำนวณค่าเดินทางต่อกิโลเมตร ถ้าคุณใช้รถส่วนตัว ลองบวกค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน ค่าเสื่อม หารด้วยระยะทางจริง แล้วเปรียบเทียบกับรถสาธารณะ คุณจะรู้ทันทีว่าทริปไหนควรเปลี่ยนวิธีเดินทาง บางเส้นทางรถไฟฟ้าถูกกว่าครึ่ง 93 เลือกวิธีร่วมเดินทาง ถ้าออฟฟิศคุณมีเพื่อนร่วมเส้นทาง แชร์ค่าเดินทางสัก2ครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยลดภาระได้ชัดเจน ค่า Delivery อาหารคืออีกตัวดูดเงิน ลองจดดูว่าคุณสั่งกี่ครั้งต่อสัปดาห์ ค่าเฉลี่ยต่อครั้งกี่บาท แล้วคูณออกมาทั้งเดือน คุณจะตกใจ ตัวเลขนี้บางบ้านเกิน 2,500 บาท วิธีแก้คือกำหนดกติกา สั่งได้สัปดาห์ละครั้ง ที่เหลือต้องทำกินเอง กาแฟคืออีกหนึ่งค่าใช้จ่ายที่ฟังดูเล็ก แต่รวมแล้วหนัก ถ้าคุณจ่ายแก้วละ100วันละ1แก้ว เดือนละ 3,000 ถ้าปรับเป็นทำเองที่บ้านหรือออฟฟิศแก้วละ 10 บาท คุณจะเหลือเงินเกิน 2,500 บาททุกเดือน หลายคนรู้สึกกด เพราะคิดว่าชีวิตจะหมดสนุกถ้าต้องตัดทั้งหมด แต่ความจริงคุณไม่ต้องตัดทุกอย่าง เพียงเลือกตัดหนึ่งสิ่ง แล้วเก็บหนึ่งสิ่งที่รักไว้ คุณยังมีพื้นที่หายใจ แต่เงินในกระเป๋าจะกลับมา นี่คือจุดหักเหที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิด การเปลี่ยนวิธีเดินทางและไลฟ์สไตล์เล็กๆทำให้คุณได้เงินกลับมามากกว่าที่คิด การลดค่าน้ำมันเดือนละพัน การลดค่า Delivery อีก1,500การลดค่ากาแฟอีก 2,000 รวมกันคือ 4,500 บาทใน 1 เดือน ภารกิจสัปดาห์นี้ทำได้ 3 ข้อทันที ข้อ 1 เลือก 1 วันรวมธุระให้เสร็จในทริปเดียว แล้วจดค่าน้ำมันเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อน ข้อ 2 กำหนดเพดานการสั่งอาหารเดลิเวอรี่สัปดาห์ละ 1 ครั้ง แล้วบันทึกบิลไว้ ข้อ 3 ทำกาแฟหรืออาหารง่ายๆที่บ้าน 1 มื้อต่อวัน เพื่อหยุดเงินรั่วรายย่อย ถ้าได้ประโยชน์จากตอนนี้ ฝากกดติดตามช่อง Money Journey แล้วเจอกันตอนสุดท้าย ผมจะพาคุณไปสรุปผล 30 วันเต็ม ว่าเงินเหลือจริงกี่บาท และคุณจะเดินต่ออย่างไร
สวัสดีครับ พบกับรายการ Money Journey ภาพแรกที่อยากให้คุณเห็นในหัวคือ กองบิลที่เคยทำให้คุณเหนื่อยใจ บิลค่าเช่าที่จ่ายเท่าเดิมทุกเดือน ค่าไฟที่เคยพุ่งค่า ค่ามือถือที่เคยหักเกินพัน ค่าของกินที่เคยทำเงินเดือนละลาย วันนี้คุณหยิบสมุดหรือเปิดไฟล์ที่บันทึกไว้ ตัวเลขใหม่ที่อยู่ตรงหน้าลดลงหลายพันในเวลาเพียง1เดือน นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไป คุณไม่ได้เป็นฝ่ายถูกดูดเงินทุกทางอีกแล้ว คุณเป็นฝ่ายกำหนดเงินในกระเป๋าตัวเอง ทำไมเรื่องนี้ถึงกระทบใจ เพราะคุณใช้ชีวิตด้วยความกดดันตลอดหลายปี ค่าใช้จ่ายโตเร็วกว่ารายได้ ทุกครั้งที่เงินเดือนเข้าบัญชี แทบไม่ถึงสิ้นเดือนก็เหลือไม่พอ คุณไม่ใช่คนเดียวที่เจอเหตุการณ์นี้ ครอบครัวคนทำงานจำนวนมากเผชิญสิ่งเดียวกัน ใครเสียคือคนที่ไม่ลงมือทำ ต้องจ่ายเกินกว่าที่ควรทุกเดือน ใครได้คือคุณที่เลือกหยุด เลือกลงมือเปลี่ยน เลือกเอาคืน วันนี้ผมอยากพาคุณเปิดบันทึกตลอด 30 วัน ทบทวนทีละก้าวว่าคุณได้อะไรกลับมาบ้าง ช่วงสัปดาห์แรก คุณกล้าตัดรายจ่ายคงที่ ตัดสมาชิกที่ไม่ได้ใช้ รวมแพ็คที่ซ้ำซ้อน เงินไหลกลับมา เข้ากระเป๋า ช่วงสัปดาห์ที่ 2 คุณหยิบโทรศัพท์ โทรหาผู้บริการเน็ต โทรหาค่ายมือถือ คุณเจอความกดดันจากเสียงปลายสาย แต่คุณยืนหยัดด้วยข้อมูล ผลคือ ค่าใช้จ่ายถูกปรับลด ช่วงสัปดาห์ที่ 3 คุณเข็นรถเข็นด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณมองป้ายราคาเป็นต่อหน่วย คุณรู้ว่าอะไรควรซื้อ อะไรควรเลื่อน ผลคือ ค่าอาหารลดลงทันที ช่วงสัปดาห์ที่ 4 คุณหยุดเงินรั่วจากค่าเดินทางและค่าไลฟ์สไตล์ คุณรวมธุระในทริปเดียว ลดการสั่งเดลิเวอรี่ ทำกาแฟเองแทนการซื้อทุกวัน เงินที่เคยไหลออกทุกวัน หยุดลง นี่คือจุดหักเหที่สำคัญที่สุดของภารกิจ ไม่ใช่เพียงเงินที่เหลือ แต่คือความรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตการเงินได้จริง คุณไม่ได้ยอมรับว่าทุกอย่างแพงขึ้นและต้องจ่าย คุณเลือกว่าจะจ่ายอะไร จะลดอะไร จะตัดอะไร ตอนนี้ผมอยากให้คุณทำ3อย่างก่อนจบภารกิจ 1. เปิดตารางบันทึกหรือไฟล์ที่คุณทำไว้ รวมยอดทั้งหมดและดูตัวเลขว่าคุณเหลือเงินเท่าไหร่ใน 1 เดือน เงินที่ได้คือกำลังใจที่จับต้องได้ 2. เขียนสิ่งที่ work ที่สุดสำหรับคุณ ลงไป ไม่ว่าคือการต่อรองค่าเน็ต การทำอาหารเอง การตัดสมาชิกใดก็ตาม สิ่งนี้จะกลายเป็นอาวุธที่คุณเก็บใช้ต่อ 3. วางแผนเก็บผลลัพธ์ให้ยาวเกิน 1 เดือน ตั้งเป้าเก็บเงินที่เหลือใส่กองทุนฉุกเฉิน โปะหนี้ หรือใช้ทำให้ชีวิตดีขึ้น โดยไม่ย้อนกลับไปเสียเงินเหมือนเดิม นี่คือการเอาคืน 30 วัน ที่คุณพิสูจน์กับตัวเองแล้วว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัว คุณทำได้ เพราะคุณลงมือจริง ถ้าได้ประโยชน์จากซีรีส์นี้ ฝากกดติดตามช่อง Money Journey ผมจะพาคุณไปต่อในภารกิจใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ โดยไม่ต้องถูกเงินกดหัวอีกต่อไป